ทำความรู้จักโครงการการพัฒนารูปแบบการป้องกัน ดูแล ฟื้นฟูโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
สวัสดีค่ะ สำราญ พูลทองนะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปทุมค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะได้มาแชร์ประสบการณ์ในการทำงาน การพัฒนารูปแบบการป้องกันดูแลฟื้นฟูโรคไม่ติดต่อเรื้อรังแบบบูรณาการพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปทุมกันนะคะ สำหรับโครงการนี้นะคะ เราก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลปทุมค่ะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณมาอย่างต่อเนื่องในเรื่องของการแก้ไขปัญหากลุ่มโรคเรื้อรังนะคะ ชุมชนตำบลปทุมนี่นะคะเป็นชุมชนเขตเมืองนะคะ จากสมัยก่อนนี่เป็นชุมชนชนบท มีทุกอย่างเลยนะคะ ประชาชนอยู่ค่อนข้างแออัด แล้วก็ เคลื่อนไหวไปมาค่อนข้างเยอะประชากรไม่นิ่งค่ะ แล้วก็พฤติกรรมสุขภาพก็มาตามความเจริญเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมในเรื่องของอ้วนค่ะ รอบเอวเกินนะคะ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็มีการสูบบุหรี่ แล้วก็ รับประทานรสเนี่ยค่ะรสหวานมันเค็มนะคะ โดยเฉพาะชุมชนของเราเนี่ยเป็น ภาคอีสานนะคะ ก็จะติด รับประทาน เค็มนะคะ พวกแจ่วพวกส้มตำอะไรนี้นะคะ ซึ่งเห็นกันเกลื่อนแล้วก็มันก็จะนำมาซึ่งโรคเรื้อรัง อันนี้เป็นสถิติสุขภาพที่เราเจออยู่ประจำนะคะ หลังจากที่เราวิเคราะห์ปัจจัยต่างๆ ในชุมชนเรียบร้อยนะคะ เราก็มองว่า 4 พฤติกรรมหลักต้องแก้ไขก็คือในเรื่องของการสูบบุหรี่ เรื่องของการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ การบริโภคหวานมันเค็ม และก็ส่งเสริมในเรื่องของพฤติกรรมการออกกำลังกายของประชาชน เพื่อที่จะสกัดโรคเรื้อรังนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแล้วก็สามารถอยู่กับโรคนี้ อย่างมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ โดยที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อน ก็จะมีอยู่ 4 ประเด็นหลักที่เราทำงานก็คือประเด็นแรกก็คือในเรื่องของการ คัดกรองค้นหากลุ่มเสี่ยงรายใหม่ให้ครอบคลุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยง หวานเค็มก็คือในเรื่องของการตรวจสุขภาพเชิงรุกนั่นเองนะคะ ประเด็นที่2ก็คือในเรื่อง พฤติกรรมเสี่ยงที่เป็นปัญหาในโลก NCD สุราบุหรี่นะคะ หรือว่าออกกำลังกาย เราจะมีโครงการที่แก้ปัญหากลุ่มเสี่ยงในเรื่องของการปรับพฤติกรรมเนี่ยอย่างต่อเนื่อง นะคะคนไหนที่สูบบุหรี่เนี่ยมีคลินิกนะคะ มีคลินิกลดเลิกบุหรี่ในรพ.ต.
คนไข้เบาหวานทุกคนนะคะหรือว่าคนไข้ความดันทุกคนที่สูบบุหรี่จะได้รับการให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ลดเลิกบุหรี่ ส่วนในเรื่องพฤติกรรมลดหวานมันเค็มแล้วก็จะมีคลินิก เขาเรียกว่า DPAC นะคะก็คือให้คำปรึกษาในเรื่องของการบริโภคที่เหมาะสมประเด็นที่3ก็คือการพัฒนาระบบบริการ ในกลุ่มป่วยเนี่ยให้มีประสิทธิภาพอันนี้ก็จะเน้นที่คลินิก การให้การดูแลคนไข้เบาหวาน ในรพ.สต.ของเราเนี่ยค่ะแล้วก็มีการคัดกรองทางด้านสุขภาพจิตด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น 2Q นะคะคนไข้เบาหวานบางรายนะคะควบคุมระดับน้ำตาลไม่ได้มีภาวะเครียดยิ่งเครียดน้ำตาลยิ่งสูงอันนี้ก็ต้องให้ความสำคัญสุดท้ายสิ่งที่เราต้องดูแล ก็คือการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการจัดการตนเองในการจัดการของชุมชนในเรื่องการแก้ปัญหานี้ ก็คือทำยังไงให้เขาเห็นว่า ปัญหาโรคเรื้อรังเป็นปัญหาร่วมกันที่ชุมชนจะต้องแก้ไข
จุดเด่นของโครงการการพัฒนารูปแบบการป้องกัน ดูแล ฟื้นฟู โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
ชุมชนตำบลปทุมเนี่ยมีจุดแข็งอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราทำงานอะไรเนี่ยจะทำงานในภาพของ คณะกรรมการนะคะคณะกรรมการโดยเฉพาะ เมื่อเรา มีปัญหาโรคเรื้อรังเกิดขึ้นนะคะเราก็มีคณะทำงานขึ้นมาก็คือคณะกรรมการเขาเรียกว่า NCD Board นะคะ NCD Board เนี่ยจะประกอบด้วยคณะทำงานที่หลากหลายสาขาวิชาชีพที่มาทำงานร่วมกันรวมทั้งภาคีเครือข่ายด้วยนะคะเพื่อที่จะมาช่วยให้การแก้ปัญหาในโรคนี้เนี่ยต้องมองให้ครอบคลุมทั้งทุกมิตินะคะในเรื่องของการป้องกัน การดูแล การส่งเสริมสุขภาพนะคะแล้วก็การฟื้นฟูสุขภาพแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราก็ค่อนข้างมีศักยภาพหลากหลายนะคะ บางคนแต่งเพลงเก่งนะคะแต่งเพลงเก่งเนี่ยสามารถแต่งเพลงเพื่อใช้ในการรณรงค์อสม.ของเราหลายท่านนะคะก็เป็นนักร้องเสียงดีนะคะเราก็ใช้จุดนี้เนี่ยมาทำเป็นเพลงสื่อรณรงค์ในแต่ละกิจกรรมการทำงานที่ค่อนข้างชัดเจน ตรงเป้าหมายแล้วก็ทำงานที่ต่อเนื่องนะคะร่วมกับภาคีเครือข่ายเพราะของนโยบายระบบสุขภาพอันนี้เราก็ต้องอิงหลักการของทางด้านกระทรวงนโยบายอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้มี service plan มากมายหลายสาขาที่จะมา support ในเรื่องของโรคเรื้อรังนะคะ
ภาพรวมจากผลลัพธ์ของโครงการที่เกิดขึ้นกับประชาชนในท้องถิ่น
ในการทำงานแต่ละเรื่องนะคะเราก็จะทำถ้าทำโปรเจกต์หนึ่งนะคะเราก็จะทำต่อเนื่องจนสามารถสร้างความยั่งยืนแล้วก็นำไปบรรจุไว้ในธรรมนูญสุขภาพนะคะคนไข้เบาหวาน แล้วก็ความดันโลหิตสูงที่รับยาที่เราเนี่ยที่สูบบุหรี่เนี่ยจะไม่มีคนไข้คนไหน เป็นโรคหลอดเลือดสมองเลยนะคะหลังจากที่เราทำงานในตัวนี้มาเนี่ยเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ศักยภาพของแกนนำอันนี้เห็นผลลัพธ์ชัดเจนเลยอสมเราเก่งขึ้นนะคะมีจิตอาสาดูแลคนไข้เบาหวานและความดันซึ่งเมื่อก่อน ในคลินิกเบาหวานของเราเนี่ยจะมีแต่เจ้าหน้าที่ให้การดูแลแต่ตอนนี้เนี่ยเราแบ่งเป็นอสมร่วมดูแลรับยาโดยอสมอย่างนี้นะคะอสมส่งยาที่บ้าน ค่ะ ผลลัพธ์อีกอันนึงก็คือบริการปฐมภูมิเข้มแข็งขึ้นนะคะจากที่เราทำ ทุกอย่างพอประสบผลสำเร็จมีกิจกรรมชัดเจนมีผลลัพธ์ชัดเจนบริการปฐมภูมิก็มีความเข้มแข็งขึ้นมีศักยภาพที่จะดูแลประชาชน เชิญชวนสถานบริการทุกพื้นที่นะคะแล้วก็คณะกรรมการกองทุนนะคะ กลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนี่เป็นโรคที่ มีความสำคัญมากนะคะ แล้วก็ส่งผลต่อ ประชากรทุกกลุ่มวัยนะเชื่อว่าศักยภาพของกองทุนทุกกองทุนนะคะแล้วก็ศักยภาพของหน่วยบริการ มีพร้อมเพียงแต่ว่า เราทำต่อเนื่องหรือเปล่านะคะเห็นปัญหานั้นไหมนะคะแล้วก็ใส่ใจที่จะทำมันจริงจังหรือเปล่านะเชื่อว่าทุกท่านเนี่ย ทำได้หมดส่วนนี้นิดหน่อยเนี่ยเราก็ไปต่อได้แล้วนะคะช่วยกันค่ะเพื่อคนไทยจะได้สุขภาพดีค่ะ